ก็ผมรู้สึกว่าเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์จะสามารถจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้ แล้วก็ผมมีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่ๆบ้านพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็กับ ทาง ดี เอส ไอ ด้วย ผมรู้สึกมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผลที่จะออกมาด้วยเทคโนโลยีด้วย แล้วก็วิทยาศาสตร์ต่างๆอะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกมั่นใจมากๆเลยนะครับ รู้สึกใจชื้นขึ้นมาเลยครับ เอ่อจริงๆผมคุยกับอะตอมนะครับอะตอมสัมพันธภาพนะครับ ก็พูดถึงเรื่องนี้ก็ว่าวันนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้าอะไรต่างๆ ก็ต้องรอผลนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วผมก็แอบเสียดายนะครับว่าเมื่อสามปีที่แล้วจริงๆแล้วน่าจะใช้วิธีการ แบบนี้ไม่งั้นป่านนี้ก็คงจะได้เจอความจริงแล้ว แต่ว่าวันนี้พอวันนี้ได้ไม่มีการใช้เทคโนโลยีแบบนี้ได้ใช้วิธีการแบบนี้ผมก็ว่ารู้สึกว่ามันก็ยังไม่สายไปผมว่า คนที่อยู่บนเรือหรืออะไรแบบนี้ผมว่าก็ตอนนี้ก็น่าจะ ร้อนๆหนาวๆบ้างแล้วแหละผมว่ารู้สึกแบบนั้น
เห็นล่าสุดเหมือนได้เห็นภาพอะไรจากบังแจ็คเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้ มีคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับหลังจากที่วันนั้นผมได้มีการไลฟ์สดกับบังแจ็คเนี่ยก็ จริงๆมันมีข้อมูลบางอย่างที่ผมรู้สึกเห็นแล้วก็อึ้งจริงๆแล้วผมไม่ได้กลับลำนะมีคนบอกผมกลับลำในเรื่องจริงๆผมเข้าใจบังแจ็คผิดบางเรื่องนะครับเพราะว่าด้วยผมอาจจะได้ข้อมูลมาผิดๆนะครับก็เลยแค่ตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามต่างๆกับสิ่งที่ผมได้ยินมาก็ขอโทษบังแจ็คไปแล้วกับสิ่งที่ที่ที่ผมเข้าใจผิดไปแล้วก็ได้พูดแบบนั้นออกสื่อไปเอ่อพอวันนี้เนี่ยได้คุยกับบังแจ็คบังแจ็คก็ได้
เดี๋ยวพี่จะไปแล้วขอเข้าไปนั่งร่ม
มามามาครับมาครับอาจารย์
อ๋ออาจารย์ไม่ได้ลงด้วยเหรอคะ
ลงอะไร
ลงเรืออีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปแล้ว
ครับครับครับ
เรากลับลำแล้วเอาพูดต่อไปพูดต่อไป
ก็ก็จริงๆแล้วเอ่อพอพอได้เห็นข้อมูลนะครับบางอย่างก็จริงๆผมพูดไม่ได้ผมพูดไม่ได้มันเป็นจริงๆมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของในคดีอะไรเงี้ยครับแต่ผมพอผมเห็นแล้วผมรู้สึกเสียใจนะครับรู้สึกเสียใจรู้สึกว่าทำไมโมจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ทำไม โมจะต้อง มารู้จักกับคนแบบนี้ด้วยแล้วทำไมแล้วโมจะต้องเจอกับอะไรบ้างโมจะต้องอดทนกับอะไรบางอย่างอะไรหลายๆอย่างที่ผมเห็นนะครับเสียใจก็รู้สึกแบบโม มันก็คงแบบ รู้สึกแบบ ยังไงอ่ะ มัน ไม่คนที่จะมาเจออะไรแบบนี้ครับเออเสียใจจริงๆนะผมมันแย่จริงๆนะที่สิ่งที่ผม
หมายความว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยบอกได้ว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแน่นอนถูกไหมคะ
ใช่ ด้วยครับแล้วก็สาเหตุอะไรต่างๆแล้วก็หมายถึงที่ไปที่มาอะไรแบบนี้ครับผมคือผมเห็นบางอย่างนะครับผมเห็นบางบางบางส่วนเท่านั้นเพราะว่าผม พูดอะไรออกมาไม่ได้จริงๆเพราะมีคนทักมาหาผมเยอะเหมือนกันกับข้อมูลที่ผมเห็นนะครับแต่มันทำให้ผมรู้สึกว่า เสียใจ เสียใจแล้วก็รู้สึก ว่าทำไมโมต้องมาเจอมาเจออะไรแบบเนี้ยจริงๆครับมันมันมันแย่จริงมันถ้าเกิดใครได้เห็นหรือว่าได้รู้ข้อมูลอ่ะผมว่าทุกคนก็ต้องรู้สึกเหมือนกับผมแต่ผมพูดออกมาไม่ได้แค่นั้นเองผมไม่ได้กลัวอำนาจนะครับผมไม่ได้กลัวอะไรเลยแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันมีผลต่อรูปคดีต่างๆแต่ผมไม่สามารถพูดออกมาได้ ผมอยากจะบอกนะครับว่าผมขอฝากกับคนบนเรือก่อนละกันเอ่อคุณได้ เที่ยวได้เที่ยวได้ออกไปเที่ยวที่ต่างๆที่คุณอยากไปคุณได้กินของหรูๆได้กินของดีๆคุณได้เจอกับคนที่คุณรักคุณได้บอกรักกับคนที่คุณรักแต่เพื่อนผมอ่ะโมอ่ะ ไม่มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นเหมือนที่พวกคุณทำแล้วการที่คนบางคนบนเรือที่ออกมาเยาะเย้ยมาเย้ยหยันมากระแนะกระแหนอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า มันมัน มันไม่ควรนะครับสำหรับผมนะมันขยี้ใจของคนที่รัก รักโมผมรู้สึกว่ามันมันไม่ควรที่จะออกมาเป็นแบบนั้นเข้าใจครับว่าคุณอาจจะมั่นใจอะไรบางอย่างความมั่นใจของเขามันทำให้ผมรู้สึกกลัวอะไรบางอย่างกลัวว่าความมั่นใจของเขามันอาจจะไปไม่ถึงไหนแต่วันนี้พอผมได้มาคุยกับทาง ดี เอส ไอ ได้มาคุยกับอาจารย์ได้คุยกับทางบ้านพระอาทิตย์ ผมพูดแบบอย่างนี้แล้วผมโคตรมั่นใจเลยว่า คนบนเรือมันต้องสถานบ้างแหละจริงๆครับ
เห็นบอกว่ามีข้อมูลวงในรู้แล้วว่าใครมาสารภาพ มีมีบอกตัวอักษรย่อมาด้วย
อันนั้นเป็นการอันนั้นเป็น
ยัง ยังยืนยันไหมคะว่าเป็นคนนี้
เป็นการคาดเดาที่ที่ผมได้รับข้อมูลมาว่าเป็นเพศไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็คาดเดาตามสถานะทางสังคมของคนคนนั้นเฉยๆประมาณนั้นครับอืมอ่าประมาณผมว่าไม่ได้ไม่ได้รับรู้ข้อมูลอะไรมากไปมากกว่านั้น
อืม
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าวงในบอกว่าอะไรทำไมคนนี้เขาถึงกลับใจเป็นพยานกลับใจ
ด้วยสถานะทางสังคมของคนคนนั้นมั้งครับกับถ้าเทียบกับห้าคนบนเรือแล้วอะประมาณนั้นผมคิดว่าคนคนนี้น่ะน่าจะน่าจะมีน่าจะ เอ่อมีเกราะป้องกันน้อยกว่าคนอื่นเขาก็น่าจะรู้สึกอยากจะเปลี่ยนจากสถานะ ผู้ต้องสงสัยหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์ก็เรียกว่าผู้ต้องสงสัยหรือสักอย่างเนี่ยครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นพยานผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
แต่ผมไม่อย่าไปเชื่อ
ครับ
บางทีพวกเนี้ยเขาเรียกว่าแทงกัก
ครับ
ปากก็บอกว่ามีอะไรมีอะไรพูดงี้เดี๋ยวจะเอาผมเป็นพยานเดี๋ยวงี้งี้แต่ถ้าเขาอยากจะ
อืม
สารภาพจริงอ่ะอัดคลิปวิดีโอเอาหลักฐานมาให้โอเคนั่นสิไอ้อย่างเงี้ยมันเรียกว่ากักกัก
อ่า
อืม
ผมอาจจะตกหลุมพรางเขาก็ได้ก็เป็นไปได้
แต่ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวในที่สุดเร็วๆวันนี้จะมีคนขึ้นศาลอีกประมาณสองเดือนพอขึ้นแล้วคุณไปอยู่ในศาลคราวเนี้ยมันไม่เหมือนกับ สองเก้าสองทับสองห้าหกหกนะอันนั้นนะคุณอยู่เหมือนไข่ในหินทุกคนนั้นหมดเลยแต่ถ้าเกิดคุณไปคดีใหม่เนี่ยคุณจะรู้ มันจะไม่มีพี่เลี้ยงและเวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยง
ตัวใครตัวมัน
ใช่แล้วก็ติดติดจริง
อืม
ติดจริงถึงเวลาจะสารภาพสองเก้าสองทับสองห้าหกหกก็อาจจะเออดีก่อนอาจจะทำให้ทางโน้นเขาถอนก็ได้
ครับ
นะ
คุณกติกด้วยนะตอนนี้หลังจากที่เกิดเรื่องมาทั้งหมดสามปีมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหม
ผมคุยกันล่าสุดเมื่อทักใน inbox นะครับใน ดี เอ็ม ใน Instagram เมื่อเดือนมีนาปี หกหก นะครับและหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้พูดคุยเพราะมีการพูดคุยก็ถามเกี่ยวกับเรื่องคดีครับผมอยากจะถามจากปากเขาอยากจะรู้ความจริงอะว่า เล่าให้กูฟังหน่อย มันเป็นยังไงแต่แต่ว่าทางฝั่งนู้นเขาก็ตอบ บ่ายเบี่ยงไปบ่ายเบี่ยงผมก็คือไม่พูดไม่ตอบอะไรทั้งนั้นผมก็รู้สึกว่าโอเคงั้นกูไม่ถามก็ได้ไม่ตอบแล้วก็หลังจากนั้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยววางหูก่อนไปดีอยู่นักข่าว
แล้วหลังจากนั้นมาผมก็ ไม่ได้ไม่ได้ทราบนะว่าว่าเขาว่า unblock ไอ้อ่า unfollow ผมไม่ได้แต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแล้วก็ unfriend ผมใน Facebook ด้วยอะไรเงี้ยครับไม่ทราบเลยไม่คือไม่ได้ตรวจสอบจนวันหนึ่งผมก็รู้สึกมันเออมัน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 หายหายไปไหนวะผมก็เลยเข้าไปตรวจสอบก็กลายเป็นว่าเขา unfollow ผมแล้วก็ unfriend ผมไปใน Facebook ทั้งสองช่องทางเลยอะไรเงี้ยครับ
เราได้มีโอกาสได้คุยกับคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมบ้างไหมคะว่าตอนนี้
ไม่ได้ไม่มีโอกาสตามหาไม่เจอเลยครับคุณเบิร์ตอยู่ที่ไหนผมยังไม่ทราบเลยครับตอนเนี้ยก็แต่ว่าผมก็แอบถามพวกพี่ๆที่สนิทกับโมนะครับเขาก็บอกว่า ก็ไม่ได้คุยเหมือนกันไม่มีอะไรคุณเบิร์ตอยู่ไหนผมอยากตามหาเหมือนกันว่าคุณเบิร์ตอยู่ที่ไหนผมอยากอยากอยากคุยกับคุณเบิร์ตเหมือนกันว่าตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอืม
คุณเบิร์ตได้ไหม
ก็ตอนนี้นะครับเบิร์ตถ้าเกิดเบิร์ตได้ติดตามข่าวอยู่นะครับก็ตอนนี้คดีอ่ะกำลังจะมีความคืบหน้าเยอะมากๆเลยอยากให้เบิร์ตออกมาพูดอะไรสักนิดนึงมาให้กำลังใจให้กับพี่ๆบ้านพระอาทิตย์แล้วก็รวมไปถึงทาง ดี เอส ไอ ด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะทุกคนรวมไปถึงพวกพี่ๆนักข่าวด้วยอยากจะเจออยากจะพูดคุยกับเบิร์ตเหมือนกันแต่ด้วยอาจจะเป็นอุบัติ วันนิสัยของเบิร์ตที่อยากจะเก็บตัวเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อยากให้เบิร์ตออกมาพูดครับ
ผมแนะนำให้ไปดูหนังผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะก่อนแล้วกันแล้วค่อยมา นั่น แต่ลองไปดูซะบ้าง